เบ้า โอ้เดี๋ยวดูซุปเปอร์จิ๋วก่อนนะครับ B21 หยอดไร่ข้าวโพดนะครับ ช่างต้น DIY อันนี้โครงการใช่ไหมผู้ช่วย
เอา
ของแปลงใหญ่ใช่ไหม
ครับ
หยอดไร่เท่าไหร่
แปลงใหญ่
แป
แปลงใหญ่
ลงใหญ่หยอดไร่เท่าไหร่
ไร่ละ120ครับ
120 บาทใส่ปุ๋ยให้ไหมเนี่ย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอ่ะ
โอ้ปุ๋ยหมดแล้วมั้ง
โอ้ปุ๋ยหมด
เม็ด
ปุ๋ยหมดแล้วเนี่ย วางเลย ช่างต้น ไปซื้อมาจากไหนนี่ไอหัวหยอดอย่างนั้นเนี่ย
บ่อไทยบ่อไทย
ของบ่อไทยใช่ไหมเนี่ย แล้วทำไมติดช่างต้น DIY
ต้นเขาให้มาโพลิฟายให้
ของลูกเขาเหรอ
ช่างต้นเขาโพลิฟายให้
อ๋อ
แต่เป็นของบ่อไทย
อ๋ออันนี้คือของบ่อไทยแต่ว่าไอตัวชุดแปลงคือเป็นของช่างต้น
ช่างต้นครับ
งบเท่าไหร่พี่ไปแปลงอย่างอันนี้นะ
ก็สามตัวนี่มัน15,000
15,000เฉพาะชุดโครงตัวนี้ไม่รวมกับตัวนี้
ไม่เกี่ยว
อ๋อ15,000แล้วก็ผานอันนี้
ใช่
เอ้ย15,000ไม่แพงนะ ตัวนี้อีกตัวละหมื่น 15,000 25,000 35,000พอมาใช้งาน โอ้สุดยอด ใช้กระบี21ใส่50ได้ไหมเนี่ย น่าจะได้นะเนาะ
ได้
ตอนมันคันใหญ่ไปหน่อยมันเปลืองน้ำมัน <laughs> ไม่ค่อยตอบโจทย์ หน้าปุ๋ยอ่ะ
ตัวเล็กนี่เราก็ใส่แต่ว่าเอามาเข้าลงอ้อยได้
ใช่ใช่ครับเข้าร่องอ้อยได้แล้วโครงการแปลงใหญ่นะแปลงใหญ่มีป่ะไอ้ไร่อ้อยอะไรแบบนี้
มีไอ้อ้อยก็มี
มีเหมือนกันอ๋อ
แปลงใหญ่อ้อยแปลงใหญ่มันแปลงใหญ่
อ้อยแปลงใหญ่
ถั่วลิสงแปลงใหญ่
อ๋อ
จิ้งหรีดก็มี
จิ้งหรีดแปลงใหญ่ก็มี
ครับ ทุกแปลง
<laughs> มีข้าวมีข้าวโพด มันสำปะหลังอ้อยจิ้งหรีด
จิ้งหรีด
โอ้ใครเข้าโครงการเนี่ยคือ
เลย
อืม
มีหลายกลุ่ม
ครับ
หลายกลุ่มและ
ครับ แล้วปุ๋ยหมดทำไงเนี่ยหยอดไปเลยเหรอ
ไม่ใส่ หยอดไปพอ
อ๋อครับอันนี้เขาหยอดพันธุ์อะไรรู้ไหม
7 9 เก็บด้วย
<laughs> อ่ะโอเค เดี๋ยวขอดูเจ้า ซุปเปอร์จิ๋ว <laughs> B21 น่าจะน้องเล็กสุด มี21 24เอา สุดยอด <laughs> โอ้โคตรไวนะครับ ไวมากอ่ะ เอ้ยเจอ อะไรเนี่ยหัวจรวด มากันนักปักนะครับ ปักคนรอ อันนี้บอไทย <laughs> แรงสู้50นะปะ ไม่ได้เลยใช่ไหมอารมณ์คนละแบบเลย <laughs>
ตัวเดียว
เฮ้ย ยกล้อ เอ้ย ตรงๆหน่อยตรงๆหน่อย โอ้ทำไมมันโคตรเป็นงู ทำไมมันโคตรเป็นงูอย่างกันเนี่ยปาร์ค <laughs> รถใหม่คนใหม่ โคตรเป็นงูเลย จะขับสีไหมเนี่ย โอ้ ไม่ค่อยตรงเลย โอ้หยอดไวด้วยนะ ขับช้าๆหน่อยได้ไหมเนี่ย <laughs> ขับช้าๆหน่อย โอ้ปักมันเหยียบเป็นร้อยเลยอ่ะ เอ้ย <laughs> ตายแล้วขับไวจัง
ขอตรงเป็นงู
<laughs> โอ้ยปักดิ
ให้ดัดไปทีแล้วนะดัด ทำเสร็จแล้วมันยังเป็นอย่างนี้อีกอะโอ้ตาย
ตายเลย อันนี้พอตรงหน่อย
เนี่ยให้ทำตัดตรงแล้วเนี่ย
เนี่ยมันไปโค้งตรงหัวน่ะตาทำไม
นั่นแหละเวลาเลี้ยวมันต้อง
มันไปโค้งตรงหัวนะครับ
ว่าเราไม่อันนี้ก็ยัง
นู่นนะครับ
จอด
อย่างนี้เวลาคนให้น้ำจะยาก อันนี้ก็จะวางแป๊บ
วางแป๊บกลางนี่จะ
ครับ ครับ
วางจากบ่อ ขึ้นลองขึ้นดู หนึ่ง
เดี๋ยวดูรอบนี้นะครับนี่ดู <laughs> อยู่ข้างหน้าผมนี่อาจจะตรงอยู่ดูข้างไปปลายนู้นนะ มันต้องฝืนมาล่องหนึ่งนะครับหักไปเลย ก็ดูนะครับ
มันจะปั้นได้ไหมเนี่ยคนจับ ถ้าอย่างนี้งานไม่มี
อย่างอันนี้ตกงานนะน้องปัก
พรุ่งนี้ลานงาน
<laughs>
จับได้จากฝีมือ
เนี่ยดูเดี๋ยวปักซ้ายปักขวาโอ้ ทีหลังต้องล็อกพวงมาลัยไว้เลยตา ไม่ต้องเลี้ยวเนี่ยมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันก็เลยไม่ตรงนะครับ ดูใหม่ โอ้
เอาพักเบา
ปักเบาปักเบา <laughs> โอ้โห ไหนลองตาแดงขับ
ไม่เคย
ไหนลองให้เจ้าของแปลง ลองหยอดดูไอ้ปัก แหมไม่ฟังกันเลยอ่ะ
โอ้
<laughs> โอ้โห
เนี่ยมันก็ทำไมไม่ถอยมันถึงนี่นะ ฮะ
ไม่ถอยมาให้ถึงนี่อ่ะ
ก็นั่นแหละมันก็ไปเดียวเลย
หรือว่าตัดนี่อีกเหรอ โอ้โหทำไมเจ้าของนาบ่นอีกแล้ว
เริ่ม ด่านาแล้ว
<laughs> ส่ายหัวเลย
บอกคดแล้วบอกให้ดัดตรงตรงก็ยังคดอีกนะโอ้
<laughs> พวงมาลัยมันเบาหรือเปล่ามันหักแล้วมัน อันนี้อ่ะ
ไม่ใช่หรอก
รถไถพวงมาลัยมันเบาแตะนิดเดียวมันก็พอจะไปอ่ะ
เนี่ยเวลาทางเนี้ยมันก็ดัดสักหน่อยใช่ไหม ร่องนั้นอะให้กว้างหน่อยหัวนู้น
ครับ
มันก็
แปลงนี่ปักมาหยอดครั้งแรกเลยวะ
ครั้งแรก
โอ้โหครั้งแรกด้วย
เอา แปลงโชว์
แปลงโชว์ด้วยอันนี้แปลงติดถนนเลยนะครับคนผ่านเยอะ
ไวอย่างเดียวบอกไม่ต้องไวมาก
มีงานต่อหรือเปล่า
ดูแล้วไม่รู้วันนี้
ไม่มี
ไม่มีวัน
ไม่น่าจะมีก็จะรีบไปไหนเนี่ย
เข้าลุงริมมันโค้งแล้วก็เข้าแคบ
โค้งไม่แล้วดิ
เข้ากลางโค้ง
พวงมาลัยโอ้ มันหักซ้ายหักขวาเลยอ่ะ ค่อยๆหยอดน้องปักเดี๋ยวก็เป็นเอง อันนี้แปลงแรกนะครับ อ๋อ <laughs>
เข้าริมเข้าแคบเข้ากลาง
สงสัยจะเอาไว้ เลาะริมอีกร่องหนึ่งหรือเปล่า <laughs> ได้ไหมผ่านหรือไม่ผ่าน
ต้องกับประหยัด
แต่อย่างอันนี้ไม่ผ่านนะครับ <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรน้องปักเขายัง ใหม่นะครับยังมือใหม่ แต่ว่าเข้าโครงการมันจะได้ถูกอยู่แล้วนะครับยังหยอดก็แค่120 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่า โอ้มันมีอีกเยอะนะ โครงการนี่มันมีทั้งโดรนทั้งรถไถรถปั่น ถ้าใครอยู่ในสมาชิกก็จะได้ราคาพิเศษนะครับ อย่างเกี่ยวก็อย่างข้าวโพด550เกี่ยวก็จะแค่ประมาณ450 บาทนะครับ โดรนฉีดยาก็ จะไล่แค่45 บาทนะครับ จะถูกมาก อ้าวถอยไปเลย แหมสิ่งยังเลยนี่รถหยอดข้าวโพดนะ <laughs> เอ้ย มาเลย อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยววิดีโอชุดนี้ก็ <laughs> จะจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณนะครับ ทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ